สวัสดีครับ วันนี้เราพามาชมอีกตัวหนึ่ง Awning 270 ใบพัด ในรุ่นนี้เป็นตัวท็อป ก็คือจะตั้งเสาก็ได้ ไม่ตั้งเสาก็ได้ ตัวนี้จะเป็นผ้า Ripstop 600D นี่กันน้ำดีครับ นี่เดี๋ยวเราสาธิตวิธีการกางและเก็บให้ดูครับ ไซส์นี้มันไซส์2 เมตรนะครับ ตัวนี้จะมีรอก ในการล้างให้นะครับ ครับ เราก็ กางไว้ แล้วเราก็มาคล้องครับ ถึงยัง ได้หน่อยครับ ตัวนี้ข้อดีคือ จะตั้งเสาก็ได้ไม่ตั้งเสาก็ได้ แต่ถ้าลมแรงแนะนำให้ตั้งเสาครับ ตัวเสา จะพับอย่างนี้ ปึ๊บ กดออก ตั้ง บีบ เช่นกันครับ บีบ โครงสร้างนี้จะเป็นอลูมิเนียม จะมีไฟ LED ให้ 3 เส้น ซึ่งเดี๋ยวจะสาธิตให้ตอนค่ำๆอีกทีหนึ่ง ก็จะสามารถต่อห้องได้ถ้าต้องการต่อ มีตีนตุ๊กแกครับ มีตีนตะเข็บ ส่วนเนื้อผ้า ครับอาจจะความสว่างๆนิดหน่อย เนื้อผ้าด้านนี้ครับ จะเป็นลายตาราง 600D มีเคลือบPUกันน้ำ มีซินตะเข็บกันซึม ประมาณนี้ ต่อไปเดี๋ยวเราก็เก็บขาก่อน รุ่นนี้เก็บง่ายมาก ทำเข้าไปเลย แล้วจัดทรงให้ดีครับ ม้วน อันนี้จะง่ายกว่าตัวที่ ตัวรุ่นเริ่มต้นจะเก็บยากกว่านี้ นี่จะง่ายกว่า ส่วนว่าทำไมมันถึงหนา
เลยน้ำมัน
กว้างกว่า awning ทั่วไป เนื่องจากโครงสร้างคานที่ท่านดูเมื่อกี้ มันจะแข็งแรง ทำให้พื้นที่ในการเก็บมันค่อนข้างเยอะ แต่มันแข็งแรงแน่นอนครับ ส่วนเดี๋ยวกลางคืน เดี๋ยวเปิดไฟให้ชมอีกที ตอนนี้เรามาชมภาพตอนกลางคืนครับ นี่เราเปิดไฟเรียบร้อยแล้ว นี่เป็นไฟสี warm นะครับ เสียบเข้านี่ ปลั๊ก3เส้น power bank นี่จะฝังอยู่ในตัวเสาเลยครับ ไม่ได้เป็นเทปกาว หรือตีนตุ๊กแกนี่ฝังเข้าไปในตัว โครงสร้างของ Awning เลย สว่างครับ